สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อมาเจอกันอีกแล้วเด้อจ้า กับช่องตาปู Channel มาทำกับข้าว มาทำกับข้าวจ้า มาทำกับข้าว ผัดถั่วลันเตา สั่งตรงมาจากดาวอังคารอีกแล้ว ทำเอง กำลังทำเองครับผม เข้ามาแล้วเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ตาปูเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า ย้อนหยัง อาซีด อาซีด บ่ได้ใส่เสื้อเด้อจ้า แต่นุ่งกางเกงขาสั้นขายาวไว้เด้อจ้า พัทยาฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮง อากาศกำลังเปลี่ยนแปลง แต่ว่าก็ร้อน ก็ว่าจะเข้าหน้าหนาวใช่ไหม จะผัดถั่วลันเตาแบบยั่วๆ ยั่วๆ ยั่วๆ จ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปของช่องตาปู Channel <laughs> ผัดถั่วลันเตาที่ว่าซื้อมาเมื่อวันก่อนเนี้ยจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า ซื้อมา 90 บาทกับขีดละ 15 บาท เหมาหมดนี้เลย ผัดต่อเดียวไม่ได้ใส่ไรนะครับนะ ผัดต่อเดียวคือว่าผัดใส่น้ำมันหอยเปล่าๆ ซึ่งก็เคี่ยวน้ำจุก เคี่ยวน้ำพริกนะ น้ำพริกปลาร้าสับ โรย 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 ต้องตัดใส่นี่มันก่อนนะครับนะ ตัด ตัด ตัดไปเรื่อยๆ บอกกันดังๆ ใช่ไหม ทำไปเรื่อยๆ นะ นั่งทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผัด แต่เดี๋ยวทำ แต่ที่ทำเสร็จก็ผัด แต่เดี๋ยวผัดให้ทุกคนกินนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ ทุกคนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ปิ๊ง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  <laughs> พ่อครัวหัวผาทำกับข้าวกินเองจ้า หรอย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  จะทำกับข้าว ถั่วลันเตาเมืองนอกมีไหมครับนี่ ถั่วลันเตาประเทศนอกยังไหม เมืองนอกมีหรือเปล่าครับ ถั่วลันเตาเนี่ยมีไหมอ่ะ มีหรือเปล่าจ้าทุกคน พูดใต้บ้าง พูดภาษากลางบ้าง พูดภาษาอีสานบ้างเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า ผสมปนเปไปกับช่องตาปู Channel เด้อ <laughs> หรอยหรอยก็ว่าหรอยหรอยก็ว่าหรอยหรอย หรอยหรอยแล้วไปแลเมืองไม้ แลปักษ์ใต้ ไปแลหนังลุง ใครอยากฟังตาปูร้องเพลงกด 1 ใครไม่อยากฟังตาปูร้องเพลงกด 2 <laughs> เมื่อสุริยนต์ เมื่อสุริยนต์ ยามตะเวนสนธยา ผัดได้หมดเลยครับ เขาว่าไอ้มันหวานมากเลยนะ ถั่วลันเตานี่นะ มันหวานมากเลยนะ เพราะว่ากินกับน้ำพริกอร่อยมากเลย แซ่บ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  จดดีๆจดดีๆ <laughs> พวกพี่ๆก็มาจดค่าน้ำค่าไฟ 959777ว่าเงี้ยว่าจานมาจดค่าน้ำค่าไฟด้วยจ้าใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้วด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า กลับบ้านเรารักรออยู่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้ากดไลค์กดไลค์ตาปูด้วยนะกดไลค์ด้วยจ้าอย่าดูจนเพลินเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าย่อนยางย่อนยาง <laughs> ถ้าตาปูอยู่ใกล้ๆตาปูจะไปช่วยกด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  <laughs> ผัดหมดเลยถั่วลันเตาอร่อยนะเนี่ย ใส่น้ำมันหอยนะยั่ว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 มากเลย ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย นี่ ถั่วลันเตาค่ะ เขาปลูกแถวไหนอะแถวภาคอีสานเหรอถั่วลันเตาว่าภาคเหนือภาคใต้มีบอภาคใต้มีไหมถั่วลันเตาเนี่ยเขาปลูกไหมแต่ภาคใต้เนี่ย ตาปูก็ไม่รู้หรอกไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอก ร้านประจำกันเนี่ยเคยซื้อเนี่ย5 บาท 10 บาทเนาะ จากจะกินนะ โอเคเด้อจ้ากำลังจะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูการทำพิธีของผัดถั่วลันเตาของตาปูกันนะจ้าเพื่อนพี่น้องจ้าตามมาเลยจ้า โอเคจ้า เรามาเริ่ม ผัดถั่วลันเตากันเลยนะจ้าทุกคนจ๋าทุกคนจ๋ายั่วๆจ้าอันดับแรกก็ใส่น้ำมันก่อนนะจ้า ใส่น้ำมันก่อนนะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ผัดถั่วลันเตายั่วๆจ้าสูตรตาปูนะจ้าทุกคนจ้า ใส่น้ำมันก่อนนะจ้าน้ำมันตั้งน้ำมันก่อนจ้า นี่นะจ้าถั่วลันเตาของเรานะจ้า เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ น้ำมันหอยนะจ้าน้ำมันหอยจ้าแล้วก็ นี่นะจ้ารสดีจ้า ใส่ไปเลยนะจ๊ะน้ำมันเดือดแล้วจ้า ปรุงรสเลยจ้า รสดีจ้าใส่รสดีไปเลยจ้า <laughs> รสดีค่ะ ใส่น้ำมันนิดใส่น้ำนิดนึงนะจ๊ะ ใกล้สุกแล้วจ้า เติมน้ำนิดนึงจ้า โอเคนะจ๊ะทุกคนจ๋าสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานเลยนะคะยั่วๆจ้า เดี๋ยวไปตักใส่จานกันเลยนะจ๊ะ